เปิดตัว EP แรกแรงติดเทรนด์ตามคาด กับเคมีพี่หมอฟ้าลดาและดาวรุ่งเอิญสองนางเอกหลิงหลิงคอง ออมกรณ์นภัสที่เริ่มเรื่องแบบสวิตช์สองอารมณ์ ทั้งรักแรกหวานชื่น ก่อนช็อต feel เอิญบอกเลิกพี่หมอกลางอากาศทำแฟนคลับอินทั้งฉากรักกลางหิมะแรก ทั้งฉากดราม่าน้ำตาแตก แบ่งทีมแม่พี่หมอแม่น้องเอิญที่ออกโรงปกป้องลูกฉันคนดี หลิงออมปลื้มหนักมากขอบคุณทุกแรงเชียร์พร้อมให้เอาใจช่วยน้องเอิญมาง้อพี่หมอในใจซ่อนรัก EP 2 ค่ะ
ทีมน้องเอิญเยอะมากนะตอนเนี้ยทุกคนกำลังสงสารพวกเราอยู่ว่าแบบคนหนึงก็แบบเหมือนโดนปั่นหัวใช่ไหมแล้วอีกคนนึงก็แบบพี่ทำอะไรผิดอะไรเงี้ยคือคนเขาแบบสงสารเธอกับเรามาก
เป็นเสือยังคะ เป็นเสือได้แล้วเนาะ
ยอมก็ได้ห้ามพลาดนะคะใจซ่อนรักขนาด
ห้ามพลาด
EP แรกยังสนุกขนาดนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่
ขอบคุณนะคะ
ให้ความรักและก็ความ support เราเยอะขนาดนี้
EP 2จะมา สด สี่ทุ่มครึ่งนะคะ
วันจันทร์นะคะ
วันจันทร์ สี่ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 นะคะ
ที่ช่อง 3
แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่3 plus แล้วก็ Netflix ค่ะ